บูธรถยนต์ Toyota ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 นะครับ ต้องบอกว่าขนทัพรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มาจัดแสดงมากมาย แล้วก็รุ่นนี้เป็นดาวเด่นในงานครั้งนี้ก็คือ Hilux Champ นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆราคาเริ่มต้นนะครับ 455,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ระยะฐานล้อสั้นตั้งราคาเอาไว้ 577,000 บาท น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการจะนำไปประกอบธุรกิจหรือว่าต่อยอดธุรกิจครับด้านข้างเปิดขึ้นมาก็จะมีตู้เป็นกล่องอเนกประสงค์ซึ่งเปิดออกมาก็นะครับสามารถดึงออกมาใช้งานทำครัวล้างจานได้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีแทงน้ำขนาด 30 ลิตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสายยางสายฉีด พร้อมกับปั๊มน้ำเล็กๆในตัวด้วยครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจก็คือ Toyota Corolla Cross นะครับรุ่นนี้ก็นะฮะตั้งราคาไว้ 1,254,000 บาท ต้องบอกว่าตกแต่งมาจัดเต็มนะครับ รุ่นนี้ก็ตกแต่งในชุดตกแต่งที่เรียกว่า gr Sport ครับนะมีความสปอร์ตในตัว แล้วก็เป็นรถยนต์ที่ใช้ขุมกำลังไฮบริดหรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับเน้นความประหยัดน้ำมันมากๆ ถ้าใครได้ดูคลิปที่เราทำการทดสอบมาแล้ว ต้องบอกว่ามันประหยัดมากแล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากอีกรุ่นหนึ่งครับ คันนี้เป็น Yaris Cross นะครับที่ตกแต่งมาในสไตล์ Modellista เป็นชุดตกแต่งรอบคันนะครับ ราคาของชุดตกแต่ง 22,900 บาท ส่วนตัวรถนั้น 849,000 นะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดรุ่นนี้ครับ ในรายละเอียดนะ Modellista ก็ใส่มาครบตั้งแต่ครอบชุดตกแต่งกันชนด้านหน้า แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างทั้งหมดนะครับ ตกแต่งเข้ามาทั้งหมด เช่นเดียวกับชุดตกแต่งด้านท้ายเหมือนกันนะ ก็ตกแต่งหรือว่ายกระดับให้มันดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็จะมีตัวแบบตัวโลโก้ด้านท้ายใส่เข้ามาด้วยครับ และคันนี้เป็น yaris ativ Premium Luxury นะครับ ราคาค่าตัว 669,000 แต่ว่าตกแต่งมาเต็มรูปแบบนะครับ เป็นชุดตกแต่งที่เรียกว่า Modellista เหมือนกัน ราคาชุดตกแต่งก็ดุน่าดูนะ 48,500 บาทสำหรับชุดตกแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งนะ มันก็น่าสนใจเลย ไฟด้านหน้าต่างๆ ก็ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ชุดตกแต่งต่างๆ ก็จัดเต็มนะดูหล่อเลยนะครับนี่ครับ ชุดสวมเข้ามาบริเวณสเกิร์ตด้านล่างก็ตกแต่งเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ ตกแต่งเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับคันนี้ก็ดูสวยมากนะนี่ครับรายละเอียดตัวรถรอบคันนะที่ได้ชุดตกแต่ง Modellista เข้ามาก็จะมีทั้งสเกิร์ตนะครับแล้วก็ล้อขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยางด้วย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างต่างๆ ก็ตกแต่งเป็นสีดำมันเช่นกันครับคันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะ ใส่ดิสเข้ามาเป็นดิส4ล้อเลยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ นี่ด้านท้ายที่ตกแต่งเข้ามานะครับสเกิร์ตด้านบนนะครับเป็นลักษณะของ dark shield สีดำตกแต่งเข้ามานะครับนี่ครับเข็มขัดรัดบริเวณ ไฟนะครับไฟเบรกซ้ายขวาก็ตกแต่งเป็นสีดำมันเช่นกัน เช่นเดียวกับนี่ครับ diffuser นะแผ่นตัวครอบกันชนหลังนะครับก็ตกแต่งมาเป็นลายหรือว่าเป็นช่องรีดอากาศในตัวด้วย แล้วก็ทั้งหมดก็ตกแต่งเป็นสีดำมันทั้งหมดครับ 40,000 กว่าบาทนะครับสำหรับชุดตกแต่งแบบนี้ แต่ว่าก็ยกระดับความหล่อของ Yaris Ativ ขึ้นมาได้เยอะครับ แพ็กเกจภายในงานนี้นะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ Eco Car Design ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะได้ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Toyota Care PHID รวมถึงผู้ช่วยบริการต่างๆ ที่เรียกว่านะครับ Toyota T-Connect ต่างๆ ก็มีระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันให้เข้ามาด้วยครับ และคันนี้เป็น MINI MPV 7 ที่นั่งนะ Toyota Veloz ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมาพักหนึ่งเลยนะฮะเป็นรถที่ประกอบขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ราคาที่ตั้งเอาไว้ 875,000 บาท แล้วก็รวมกับชุดตกแต่งที่เป็น X Urban เข้ามา 39,900 บาท แต่ว่าในงานนี้นะครับ จัดเต็มจริงๆสำหรับในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ เป็นการออกรถวันนี้ช่วยผ่อน 10 เดือนครับ จุใจมากๆนะ ไม่ค่อยเห็น Toyota จัดโปรโมชั่นดีๆ ขนาดนี้นะครับสำหรับ MINI MPV 7 ที่นั่งรุ่นนี้ครับ ในกลุ่มของซีดานนะครับ ตอนนี้ก็แข่งขันกันดุเดือดเลย Toyota ก็จะมีรถยนต์ที่มีขนาดหรือว่าไซส์ใหญ่ที่สุดอย่าง Toyota Camry อยู่นะครับ ที่เรียกว่ารถยนต์ในกลุ่ม D segment นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Camry Hybrid รุ่นท็อปสุดนะครับ ราคาที่ตั้งเอาไว้ 1,800,000 กับ 9,000 บาทครับ รายละเอียดจัดเต็มอยู่แล้วนะสำหรับ Camry Hybrid นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้บริหารสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่เช่นกัน เพราะว่านะครับภายในก็ OR นะครับระยะฐานล้อก็กว้าง ตัวรถก็มีขนาดใหญ่เช่นกันครับ พอมานั่งด้านหลังแล้วชุดควบคุมเบาะนั่งต่างๆ ก็สามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับ รถยนต์ D segment แบบนี้ แต่ว่ารายละเอียดด้านหลังก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ใส่ใจมาพอสมควรเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับของ D segment รุ่นนี้หรือว่าใน Camry ก็ค่อนข้างโดดเด่นที่สุด การจัดวางอุปกรณ์หรือว่าการใส่อุปกรณ์เข้ามานะครับ เบาะหลังก็สามารถปรับเอนได้นะครับนี่ฮะ ปรับให้มัน ตั้งขึ้นหรือว่าเอนลงได้ทำให้เรานั่งพักผ่อนหรือว่าวิ่งทางไกลนะครับ เรานั่งพักผ่อนได้อย่างสบายด้วยนี่ครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเลยนะ เทียบกับคู่แข่งในตลาดที่เป็น D segment เหมือนกัน หรือว่าเทียบกับคู่แข่งที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตรงด้านหลังตรงนี้ รุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ครับ คันนี้ก็จะเป็นซีดานอีกหนึ่งรุ่นนะ ขนาดเล็กลงมาหน่อย เป็นรถยนต์ในขนาด C segment นะครับ ก็คือ Toyota Corolla Hybrid นั่นเองครับ รุ่นนี้นะครับก็ทำตลาดมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังหล่อด้วยชุดแต่ง gr Sport ครับ ตัวรถนะครับ 1,129,000 บาท แล้วก็เพิ่มชุดตกแต่งในสไตล์ GR เข้ามานะครับ ดูสปอร์ตดูหล่อมากครับเนี่ยดูลวดลายของล้อก็เห็นเลยนะครับว่ามันดูสปอร์ตดูหล่อขึ้นมาก แล้วก็ห้องโดยสารภายในมันก็นะครับตกแต่งเป็นเบาะหนังแท้ทั้งหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าทำตลาดมานาน แต่ว่าให้อุปกรณ์ตกแต่งมาก็ เรียกว่าจัดเต็มเลยนะครับ ชุดตกแต่งต่างๆ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็นะครับ ปุ่ม Start Stop ต่างๆ ก็มีโลโก้ gr Sport นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงสัญลักษณ์ความร้อนแรงเข้ามานะครับ จอทรงตั้งแล้วนะครับ มี Wireless Charger Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายก็ให้มานะครับ แล้วก็ Wireless Charge โทรศัพท์ก็ใส่เข้ามาด้วยครับ ถ้าถามว่ารุ่นนี้นะครับทำตลาดมาสักพักแล้ว แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ยังจัดเต็มอยู่นะครับ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าใส่เข้ามาด้วย ถ้าใครได้เคยขับ หรือว่าเคยลองใช้ Toyota Corolla ขุมพลังไฮบริดนะครับ ก็ต้องรู้เลยนะครับว่ามันเป็นรถยนต์ที่ประหยัดมากๆนะครับ ขับขี่ได้สนุกแล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่น่าสนใจในรถยนต์รุ่นนี้ครับ นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว Hilux Champ ที่ตกแต่งนะครับ เป็นรถบ้านมอเตอร์โฮมนะครับ มาโชว์ในงานครั้งนี้เช่นกันมาดูได้เลยนะครับ ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ก็มีรถมาจัดแสดงมากมาย โดยเฉพาะในกลุ่มของ Hilux Champ ก็จะมีดีไซน์หลากหลายรูปแบบนะครับ สามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าสามารถนำไปตกแต่งตามต้องการได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับในสไตล์ racing นะครับปิกอัพที่เป็น Revo นะครับตกแต่งมาในสไตล์ racing ก็นำมาจัดแสดงนะ ก็ถือว่า Toyota ก็ยังมีในเรื่องของการแข่งขันในรูปแบบมอเตอร์สปอร์ตเช่นกันนะครับ ส่วนคันนี้นำมาโชว์ในงานอีกหนึ่งรุ่นนะนี่ครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาแบบจัดเต็มนะ รุ่นนี้ก็นะครับ เราก็ได้รีวิวไปแล้วนะว่าจัดเต็มเลยในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของกล่อง ECU เพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับ รุ่นนี้ก็จัดเต็มเพิ่มแรงม้าเข้ามาอีกประมาณ 30 ตัวนะครับสำหรับใน Hilux Champ รุ่นนี้แล้วก็ตี roll bar เข้ามาเบาะต่างๆ เป็น Kevlar ฝากระโปรงก็เป็น Kevlar แท้ๆทั้งหมดครับ ใส่เข้ามาครบนะ ทั้งล้อแม็กช่วงล่างช็อคอัพต่างๆ ก็มีการปรับเซตเข้ามาทั้งหมดครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นนะ เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวครับ ดูซิ่งเลยนะสำหรับตัวรถต่างๆ ที่ใส่เข้ามาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ด้านในก็จะมีทั้งเบาะที่เป็น Kevlar นะครับ กระจกมองข้างก็เป็น Kevlar แล้วก็ฝากระโปรงด้านบนก็จะเป็น Kevlar แท้ๆทั้งหมดเช่นกันครับ นี่ดูรายละเอียดการตกแต่งนะ มันดูหล่อเลยครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของรายละเอียดแบบเจาะลึกนะสำหรับตัว Hilux Champ นะครับ ก็ไปดูได้ที่คลิปของเรานะครับ ทาง CarInner ก็ได้รีวิวเอาไว้ทั้งหมดแล้วครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดภายในบูธทั้งหมดนะครับ รถยนต์ที่น่าสนใจภายในบูธรถยนต์ Toyota ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 เราก็ได้เจาะลึกและก็รายงานให้กับทุกท่านทราบเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในบูธต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ